ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผม สวัสดี เอฟ ซี คนเฮ็ดมันนะครับผม อ่า หลังจากห่างหายไปโดนเนาะครับ ติดภารกิจ อ่า งานประจำนะครับ ช่วงนี้ก็เดือนธันวาแล้วจะใกล้ปีใหม่แล้วครับ งานก็เร่งแหน่จักหน่อย ก็เลยบ่มีเวลาเข้าไร่เข้าสวนเลยครับ มื้อนี้จะมาฉีดฮอร์โมนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง มันอายุสองเดือนนะครับผม อ่า ไถเบิกไถกลบแล้วนะครับ มันผ่าแล้งนะครับ เข้าเดือนตุลามานี่บ่ได้พ้อน้ำฝนเลยครับ อายุสองเดือนแล้วนะพี่น้องนี่ ก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมว่า อ่า เราบ่ได้ให้ทางใบเสริมเนี่ย ลักษณะต้นเพิ่นจะเป็นจั่งใดนะครับ และจะผมจะให้เบิ่งอันที่ผมได้ให้ทางใบไปแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งเนาะครับ อ่า แปลงนี้ก็จะเป็นด้านบนนี่จะเป็นพวงเพชรเนาะครับ ด้านล่างจะเป็นห้วยบง ก็จะมี อ่า มันรวมปนนำแหน่เนาะครับผม เพราะว่าท่อนพันธุ์เราก็บ่ได้ซื้อเนาะครับผม ก็คือเอาของเก่าของเรา ก็ตามสภาพที่เห็นครับพี่น้อง ก็คือมันอายุสองเดือนเนาะครับ ปลูกผ่าแล้งต้นก็ยังบ่ใหญ่อยู่นะครับผม ก็ลักษณะก็ยังแคะแกนยังน้อยอยู่นะครับผม ให้ได้ให้แต่ทาง ทางดินไปแล้วเนาะครับผม อ่า ดินก็ค่อนข้างจะแห้งแล้วครับผม ความชื้นในดินก็จะน้อยแล้ว ยังบ่ทันได้ได้ทางใบจักเที่ยเนาะครับผม อ่า ลักษณะเพิ่นก็จะต้น ต้น ต้นบ่ใหญ่นะครับผม จั่งซี้เป็นพวงเพชรครับผม ธรรมดาใบเพิ่นต้องกางต้องใหญ่กว่านี้เนาะครับ อ่า ต้นที่บ่เกิดก็มี อ่า เกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านแล้งบ่ได้ครับผม ก็แห้งตายไปก็หลายครับผม ก็บ่เป็นหยังครับผม ตามธรรมชาติเนาะครับผม อันนี้เราปลูกมันผ่าแล้ง เราบ่ได้ใช้ระบบน้ำหยดเนาะครับ ก็คืออาศัยระบบเทวดาอย่างเดียวเนาะครับผม ต้นก็จะประมาณนี้เนาะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าเช้า แดดค่อนข้างจะแรงนะครับมื้อนี้ อ่า ยังบ่ทันได้สายเลยนะครับ แดดเริ่มมาแล้วแบบจัดจัดเลย ก็เลยฉีดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ผมก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ อ่า ฝั่งที่บ่ทันได้ฉีด ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่า อ่า ถ้าเรามีเวลา ก็ควรจะฉีดทางใบเสริมเนาะครับผม ดีกว่าเราจะให้ทางดินเพียวๆเนาะครับ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ อ่า ฝั่งนี้จะเป็น เค ยู แปดศูนย์ นะครับ อ่า ปลูกวันที่สองกันยานะครับผม ปรากฏว่าเดือนกันยาทั้งเดือนนะครับ ฝนตกแทบทุกมื้อนะครับ อ่า พออยากไถถิ่มปลูกใหม่นะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีท่อนพันธุ์เนาะครับ แปลงนี้เป็นแปลงขยายของผมเนาะครับ เป็นแปลงขยายพันธุ์ของ เค ยู แปดศูนย์ เนาะครับ เลยจำเป็นต้องเลี้ยงไว้ อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม ตัวนี้ผมให้ทางใบเสริมไปสามรอบนะครับ เบิ่ง เบิ่งลักษณะความแตกต่าง อ่า ก็จะเห็นว่าจะใหญ่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็อายุหลายกว่าเขาเดือนหนึ่ง แต่ก็จะเห็นความแตกต่างกว่าไอ้ที่บ่ทันได้ฉีดอยู่เนาะครับ อันนั้นอายุสองเดือนเนาะครับ อ่า ที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งแปลงนั้นอายุสองเดือนบ่ทันได้ให้ทางใบเลย แต่กับแปลงนี้อายุสามเดือนนะครับ ให้ทางใบไปแล้วสามรอบนะครับ เบิ่งลักษณะใบนะครับพี่น้อง ใบล่างนี่แบบเขียวปึ๊ดเลยนะครับผม อ่า การแตกยอดใหม่ยอดก็เดินสมบูรณ์นะครับ อ่า บ่มีการแบบว่าเหี่ยวเฉาเลยนะครับ อ่า ได้ ได้เสริม อ่า ทางใบเสริมไปสามรอบนะครับ สังเกตเบิ่งว่าใบล่างเพิ่นเนาะครับ เขียวเข้มนะครับ ใบกลางเต็มที่เลยนะครับผม ยอดก็เดินนะครับผม ต่างกันกับไอ้ที่บ่ได้ฉีดเนาะครับผม เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม มื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ